ยินดีต้อนรับเข้าสู่แผนการตลาดของกฤษณาอินเตอร์นะคะ วันนี้แผนรายได้ง่ายมากๆเลยนะคะ สิ่งที่สำคัญถ้าเราอายุครบ ยี่สิบ ปีเราสามารถทำธุรกิจได้แล้วค่ะ วันนี้แผนการตลาดของเราสำคัญมากๆเลย คือสมัครฟรีไม่เสียตังค่าสมัคร สินค้าเราก็จะมีตัวสบู่ กาแฟวีว่าหอมกฤษณา และก็เซรั่ม เราสามารถเลือกสินค้าตัวใดก็ได้เพื่อหาความประทับใจนะคะ วันนี้แพ็กเกจมีทั้งหมด สาม แพ็กเกจด้วยกัน เรามาดูกันว่าเราจะซื้อสินค้าในราคาใดบ้างนะคะ วันนี้ขออนุญาตใช้ตัวหอมกฤษณาเพื่อเป็น product หลักของเราก่อนนะคะ วันนี้ตำแหน่งหรือแพ็กเกจ แพ็กเกจเอ่อ Silver นะคะ Silver สำหรับคนที่เป็นผู้บริโภคต้องการซื้อกินซื้อใช้อย่างเดียวนะคะ วันนี้เราซื้อหอมกฤษณาทั้งหมด เจ็ด ซอง พี วี อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า พี วี เป็นเงินอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าเราอยากเป็นนักธุรกิจนะคะ วันนี้เราซื้อหอมกฤษณาเช่นเดียวกันเลย ห้าร้อย พี วี หรือซื้ออยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าเราอยากเป็นผู้บริหารนะคะ เราจะซื้อสินค้าในตำแหน่ง Diamond อยู่ที่ ห้าพัน พี วี หรือซื้อสินค้าเพื่อหาความประทับใจหรือเอาไปขายก็ได้นะคะ อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ วันนี้สิ่งที่สำคัญใครมาก่อนมาหลังไม่สำคัญเลยสำหรับแผนธุรกิจของกฤษณาอินเตอร์ รายได้มีทั้งหมด ห้า ช่องทาง เน้นนะคะ ใครมาก่อนมาหลังไม่สำคัญ รายได้ช่องทางที่หนึ่ง กำไรขายปลีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ วันนี้สมมุติเราซื้อหอมกฤษณาหนึ่งกล่อง เราซื้อในราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท แต่วันนี้เราไปขายในราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท เราจะได้กำไรขายปลีกอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทเลยนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญอ้อยอยากแนะนำค่ะ วันนี้กฤษณาอินเตอร์ เราเพิ่งเปิดธุรกิจได้ประมาณปีนิดๆนี่เองนะคะ สิ่งที่สำคัญอยากให้ดูที่ข้อสอง Fast Start Bonus หรือว่าค่าแนะนำ ค่าแนะนำเนี่ยเราได้ถึง สาม ชั้นลึกเลยนะคะ เราได้ถึง สาม ชั้นลึกเลย หรือว่าค่าแนะนำเราจะได้ทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เรามาดูกันค่ะว่าวันนี้ค่าแนะนำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าวันนี้เราเป็นในตำแหน่ง Silver นะคะ เราจะได้แค่ชั้นที่หนึ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราเป็นตำแหน่ง Gold เราจะได้ชั้นที่หนึ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชั้นที่สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าสมมุติวันนี้เราเป็นตำแหน่ง Diamond เราจะได้ชั้นที่หนึ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และชั้นที่สาม สิบ เปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเป็นตำแหน่ง Diamond เราจะได้ครบเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ วันนี้เรามาดูในแผนข้อที่สาม ข้อที่สาม อย่างที่อ้อยบอกว่าในความหมายก็คือตัวบริหารทีมหรือ balance team bonus ข้อนี้สำคัญมากๆค่ะ ถ้าใครมองเป็นธุรกิจอ้อยอยากให้สมัครเพื่อหาความประทับใจก่อนได้เลยนะคะ เพราะวันนี้จะเป็นแผนที่เราสามารถสร้างรายได้ได้จากการตัดสินใจของเราเองเลยนะคะ เรามาดูกันว่า balance team ถ้าเราเป็นตำแหน่ง Silver เราจะได้รับรายได้ข้อนี้อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นตำแหน่ง Gold เราจะได้อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น Diamond เราจะได้อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ แผนเป็นแผนสองสายงาน ตัวเรานะคะ จะมีฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ สมมุติว่ายอด หนึ่งหมื่น พี วี เป็นฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน พี วี balance เราคำนวณจากฝั่งอ่อนนะคะ เราคำนวณอยู่ที่ หนึ่งหมื่น พี วี เศษที่เหลืออีก ห้าพัน ยกยอดเป็นวันต่อไป เรามีการคำนวณยอดนะคะ วันต่อวัน เราตัดยอดทุกเที่ยงคืน แล้วก็อีกวันหนึ่งของสามทุ่มจะได้รับเงินแล้วนะคะ วันนี้เราสามารถกำหนดรายได้ด้วยตัวของเราเอง ไม่มีการตัดยอดทิ้ง เรามาดูกันค่ะ หนึ่งหมื่น คูณด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตำแหน่ง Silver บริษัทจ่ายเราอยู่ที่ สองพัน บาท แต่ถ้าเราเป็นตำแหน่ง Gold หนึ่งหมื่น คูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทจ่ายเรา สามพัน บาท แต่ถ้าเราเป็นตำแหน่ง Diamond บริษัทจ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สี่พัน บาท เห็นไหมคะว่าวันนี้ตำแหน่งอะไรมีรายได้สูงสุด สิ่งที่สำคัญพูดเหมือนกัน เหนื่อยเหมือนกัน ทำงานเหมือนกัน แต่รายได้ต่างกัน วันนี้เรามาดูแผนข้อที่สี่ ซึ่งสามารถสร้างรายได้ข้อนี้ได้เป็นหลักล้านเลยนะคะ ก็คือ Matching Bonus โบนัสพัฒนาทีมนั่นเองนะคะ เราจะได้ทั้งหมด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้า ชั้นลึกเลย เรามาดูกันค่ะ วันนี้ถ้าเราเป็นตำแหน่ง Silver ถือว่าเรายังเป็นผู้บริโภค ต้องขออนุญาตข้อนี้เราไม่ได้นะคะ เพราะเราซื้อกินซื้อใช้อย่างเดียว แต่อย่างที่บอกว่าวันนี้เราเริ่มต้นนักธุรกิจอยู่ที่ตำแหน่ง Gold เราจะได้อยู่ที่ สอง ชั้น ชั้นละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็เราจะมีตัวเราแล้วก็ลูกและก็หลาน มาดูกันนะคะ จะขออนุญาตคุยให้ฟังนิดนึงจากข้อนี้ สมมุติว่าตัวเราไปแนะนำลูกและเราไปช่วยให้ลูกเรามีรายได้จาก balance team สี่หมื่น คูณด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลูกเราก็ได้รายได้จากตรงนี้ สี่หมื่น นะคะ แต่บริษัทจ่ายให้เราเป็นค่าตอบแทนอยู่ที่ หกพัน บาท แต่ถ้าสมมุติว่าลูกเรา ลูกเราทำเหมือนเราเลย ลูกเราทำเหมือนเราไปแนะนำหลาน แล้วหลานก็มีรายได้อยู่ที่คนละ สี่หมื่น บาท แต่พอดีลูกเราเนี่ยมีหลานเยอะค่ะ ลูกเรามีลูกเยอะ เราก็มีหลานทั้งหมด สิบ คน หกพัน คูณด้วย สิบ คน เท่ากับเรามีรายได้ข้อนี้อยู่ที่ หกหมื่น บาทนะคะ เห็นไหมคะ ข้อนี้เรามีลูกแค่หนึ่งคน เรามีลูกแค่หนึ่งคน เราได้รับผลตอบแทนจากบริษัทอยู่ที่ หกหมื่นหกพัน บาท เห็นไหมคะ มีลูกแค่คนเดียว อย่างที่บอกว่าวันนี้ถ้าเราอยากทำธุรกิจนะคะ เน้นนะคะ อย่างน้อยคือเป็นตำแหน่งโก แต่วันนี้ถ้าสมมุติว่าเราเป็นผู้บริหารหรือเป็นตำแหน่งไดมอนด์ เราจะได้ทั้งหมดเนี่ย ห้าชั้นลึก ชั้นละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ทั้งลูกหลานเหลนนะคะ เราได้หมดเลย เรามาลองดูกันค่ะ ถ้าเราต่อไปลูกเราไปมีหลาน หลานเราไปมีเหลนอีก ลูกหลานเหลนลื่อหลือนะคะ รวมกันทั้งหมดเนี่ย ชั้นละ หกพัน บาท หกพัน แต่ละชั้นอยู่ที่ สิบ คน ห้า ชั้นนะคะ รวมกันทั้งหมดเนี่ย เราจะมีรายได้อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นหกพัน บาท พอใช้ไหมคะ ค่าน้ำค่าไฟนะคะ อันนี้คือแผนข้อที่สี่ แต่ด้วยความเป็นจริงแล้วค่ะ จากแผนข้อนี้เราคงจะไม่มีลูกแค่หนึ่งคน แต่อันนี้ทำให้เห็นว่าถ้าสมมติเรามีลูกแค่คนเดียวเท่านั้นเองนะคะ เรามาดูกันแผนข้อที่ห้า คีย์โบนัสนะคะ ในการแจงยอด แผนข้อนี้เราจะได้สำหรับคนที่เป็นไดมอนด์เท่านั้นนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เห็นไหมคะว่าแผนรายได้วันนี้ ใครมาก่อนมาหลังไม่สำคัญ วันนี้เรามารวยไปด้วยกันนะคะ